กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็น RagCan Item Review The Series หรือซีรีส์แนะนำอุปกรณ์สวมใส่จากสลากสุ่มไอเทมของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือ RagCan กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงกับไอเทมชิ้นนี้นะฮะผมขอย้อนความกลับไปนิดนึงนะฮะเมื่อประมาณน่าจะสักเดือน2เดือนก่อนมั้ง นะครับก็ผมก็เคยมีแนะนำไอเทมชิ้นหนึ่งไปนะครับซึ่งเป็นไอเทมที่ ช่วยในการวิวัฒนาการสกิลที่โลกลืมอย่าง Lord of Vermilion ให้กลับมา จากสกิลที่เป็นสายฟ้าขำๆกลายเป็นสกิลนิวเคลียร์ทำลายล้างนะฮะนั่นคือ Ring of Pazuzu นะครับที่ผมเคยเอามารีวิวที่ทำให้Warlock สาย Lord of Vermilion เกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจนบัดนี้นะอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงคือไอเทมชิ้นนั้นอ่ะมันไม่ใช่ไอเทมของผมแต่เป็นไอเทมของคุณเยี่ยมนะฮะและไอ วิดีโอที่ผมอัดไว้นั้นก็เป็น replay ที่คุณเยี่ยมส่งมาให้นะฮะ แต่ซึ่งถามว่าผมมีเจ้าแหวน Ring of Pazuzu หรือยังก็ต้องตอบว่ายัง นะฮะคือตอนนี้ราคามันสูงมากแล้ว คือปัจจุบันนี้อัปเดตปัจจุบันนี้ทำให้ Ring of Pazuzu เนี่ยสามารถ enchant ได้แล้วนะครับ พอมัน enchant ได้ปุ๊บแบบความต้องการของตลาดมันก็เลยสูงขึ้นไปอีกแต่ราคามันก็จะไม่สูงขึ้นไปมากกว่านั้นเพราะว่าตัว Ring of Pazuzu เนี่ยราคามันแพงอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้นะครับ ถ้าจำกันได้ความสามารถของ Ring of Pazuzu ก็คือ เอาแค่ความสามารถที่เป็น main หลักที่เป็นเหมือนจุดขายของมันละกันก็คือเพิ่มความเสียหายสกิล Lord of Vermilion 6% ทุกๆ1 base level นะครับรายละเอียดที่เหลือแนะนำให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปของ Ring of Pazuzu เอาก็แล้วกัน นะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ทีนี้นะครับ ด้วยความที่มันมีความสามารถอย่างเงี้ยถ้าผมบอกว่าจริงๆแล้ว JRO ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย มันมีไอเทมที่ทำให้เราสามารถใช้ Lord of Vermilion ได้ละ <laughs> จะว่ายังไงนะฮะ จริงๆแล้วในเกมเนี่ย JRO เนี่ยมันก็มีไอเทมบางชิ้นที่ทำให้เราสามารถใช้ Lord of Vermilion ได้อยู่แล้วนะครับ จะเป็นไอเทมในเกมด้วยครับเป็นไอเทมจากกิจกรรมGod Gauntlet นะครับเป็นไอเทมจากกิจกรรม ที่ทำให้สามารถใช้ Lord of Vermilion Level 1 ได้ หรือจะเป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมานะครับอย่าง Demolish Gauntlet นะครับ Demolish Gauntlet จะทำให้ใช้ Lord of Vermilion Level 5 ได้ แต่นี้ 2 ชิ้นเนี้ยนะครับ มันเป็นไอเทมใส่เครื่องประดับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะใส่เจ้าเครื่องไอเจ้า God Gauntlet หรือ Demolish Gauntlet เนี่ย มันจะทำให้เราใส่ Ring of Pazuzu ได้แค่ข้างเดียวนะครับ จริงๆยังมีอีกใบหนึ่งนะยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้สามารถใช้ Lord of Vermilion ได้เช่นกันก็คือการ์ด แคทเธอรีนนะครับซึ่งเป็นการ์ดของหนึ่งในเจ็ดราชนิกูลของปอเตล่านะครับของลุนมิดการ์ดซึ่ง ใน JRO เนี่ยมันมาในรูปแบบของกิจกรรมวาเลนไทน์ที่ผ่านมาซึ่งมันจบไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับความสามารถของการ์ดแคทเธอรีนใน JRO ก็คือทำให้สามารถใช้สกิล Lord of Vermilion ได้ในระดับเลเวลเท่ากับ ระดับการอัปเกรดของไอเทม ที่เอาการ์ดนี้ไปติดนะครับซึ่งการ์ดนี้แคทเธอรีนเนี่ยการ์ดแคทเธอรีนวิกเนอร์เนี่ยเป็นการ์ดที่สวมใส่ส่วนหมวก นะครับและราคาตลาดมันค่อนข้างแพงแพงมากเลยนะครับ จริงๆมันจะไม่แพงขนาดนี้หรอกถ้ามันไม่มีไอเทมที่ชื่อ Ring of Pazuzu นะครับพอมันมี Ring of Pazuzu มาเนี่ยราคาของ Catherine Card มันก็เลยพุ่งสูงขึ้นแบบ ล่าสุดที่ผมเช็คดูตลาดมันก็ประมาณเกือบ 2B นะครับเกือบ 2,000M ได้นะฮะ และยังไม่มีทีท่าว่าจะลงด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเป็นไอเทมของ Rakan ที่ทำให้เราสามารถใช้ Lord of Vermilion ได้เช่นกันและมันไม่ใช่เครื่องประดับด้วยครับเป็นรองเท้านะฮะ ไอเทมที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือตัวสิ่งนี้ครับ Mamaragan นะฮะ Mamaragan เนี่ยนะฮะถ้าใครเคยอ่านวันพีซแถวภาคสกายเปียนะฮะจะจำได้ เป็นท่าไม้ตายของ God เอเนรูนะครับที่ เรียกมหาสายฟ้ามหาวินาศออกมาถล่มนะฮะเป็นท่าไม้ตายของเอเนรูเนี่ยเป็นชื่อท่าไม้ตายของเขาจริงๆแล้วมามารากันเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะเป็นชื่อของเทพสายฟ้าแถว แถบตะวันออกนะฮะจากตำนานของแถบตะวันออกนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เอามาเป็นชื่อรองเท้านะครับ มามารากันที่ผมครอบครองอยู่วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณลักษณะของเจ้ามามารากันกันนิดหนึ่งนะฮะ มามารากันมี เป็นประเภทรองเท้าเนาะมีค่า defense ที่15มี magic defense ที่10นะครับแล้วก็ น้ำหนัก30นะครับใส่ได้ตั้งแต่เลเวล100แล้วก็ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับรองเท้านี้ไม่มีสล็อตและใน patch ปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถเจาะสล็อตได้ครับมามารากันเจาะรูไม่ได้นะผมบอกก่อนว่าถ้าเจาะรูได้มามารากันมันจะโกงมากนะผมบอกเลยตอนนี้ไม่สามารถเจาะรูได้ครับเป็นไอเทมรองเท้าที่ไม่สามารถเจาะรูได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้ามามารากันกันว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ความสามารถแรกนะครับ สร้างความเสียหายจากการโจมตีทางเวทมนต์แก่ monster ประเภทบอสเพิ่มขึ้น 15% ครับก็คือเวทมนต์ตีบอสแรงขึ้น 15% อ่ะอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับเป็นความสามารถที่ค่อนข้างเรียบง่ายเข้าใจได้ง่ายนะฮะดูต่อไปนะฮะ นี่ครับนี่คือความสามารถที่ผมพูดถึงตะกี้ครับสามารถใช้ skill Lord of Vermilion Level 5 ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสวมใส่มามากันอยู่ใช่ไหมและผมก็สามารถใช้ Lord of Vermilion ได้อย่างที่เห็น นะฮะ แม้แต่แค่ Level 5 ก็ตามนะแต่ว่าถ้าเกิดผมใส่มามากันคู่กับ Ring of Pazuzu สองข้างมันจะแรงมากแต่ผมไม่มี Ring of Pazuzu ตอนนี้ก็เพราะงั้นแล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นอาชีพ Sorcerer เนี่ย Lord of Vermilion ของผมมันจะไม่ได้แรงเลยนะฮะ <laughs> damage น่ารักมากครับที่เลเวล5นะฮะ เนี่ย damage เบามากนะฮะ แม้จะไล่เร็วมากก็ตาม อ่ะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <laughs> ฆ่ากันแป๊บนึงฮะเดี๋ยวตาย โอเค <laughs> หุ่น beta ก็โหดโหดในบางที <laughs> นะฮะ อ่ะโอเคสามารถใช้ skill Lord of Vermilion Level 5 ได้นะฮะอ่ะในแบบหันมาทางนี้โอเค อ่ะแล้วมีอะไรครับมันไม่ใช่มีแค่นี้แน่ๆนะฮะ ลด cooldown ของ skill Volatile Spear ลง 1 วินาที อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกความสามารถหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับเจ้ามามารากันนะฮะ ก็อย่างที่บอกมามารากันเนี่ย มันเป็นชื่อของเทพสายฟ้าทางแถบทวีปแถว ทางแถบทวีปแถวโซนเขตตะวันออกใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันก็เลยมีความสามารถการ support เรื่องของธาตุสายฟ้าธาตุลมเนี่ยซึ่ง Lord of Vermilion ก็เป็นสายฟ้า Volatile Spear ที่เป็น skill ของ Sorcerer เนี่ยก็เป็นธาตุสายฟ้าเช่นกันนะครับ Volatile Spear ในปัจจุบันเนี้ยนะครับ ใน patch level 185เนี่ยมี 10 เลเวลนะครับ และก็ขยาย ขอบเขตความเสียหายเป็น9คูณ9ช่อง นะครับแล้วก็ เปลี่ยนจากการโจมตีที่คำนวณทางกายภาพและเวทมนต์กลายเป็นเวทมนต์อย่างเดียวแล้วนะครับ แล้วก็ความรุนแรงก็จะเพิ่ม ขึ้น ตาม base level ค่า INT skill Lightning Loader นะ skill ไอ้เคลือบธาตุลมอ่ะ ของ skill เสกแล้วก็ skill Striking ที่เรียนรู้มาครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้ Striking ผมไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวผมก็อาจจะไป reset skill แล้วไปอัพไว้ เดี๋ยวต้องรอดูโอกาสที่อาจจะตัดไอ้นี่ทิ้งไปนะ แล้วมาเอา Striking แทนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Volatile Spear เดิมๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด cooldown มันคือ 4 หรือ 5 วินาทีเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามามารากันจะช่วยลดให้ 1 วินะครับ ถ้าคนเล่น IRO มาก่อนก็น่าจะรู้จักเจ้า King of Spirit Circuit กับ Spirit King Ring ที่ช่วยลด cooldown ของพวก skill เวทใหญ่ของ Sorcerer จนทำให้พวก Diamond Dust Earth Glaive Volatile Spear พวกนี้ไม่เหลือ cooldown อยู่แล้วนะครับทำให้สามารถยิงรัวๆได้นะฮะ ก็ feeling คล้ายๆกันครับ มามารากันก็จะมาทำหน้าที่ตรงนั้นเช่นกัน ก็คือช่วยลด cooldown ให้ skill แต่มันจะลดให้แค่ Volatile Spear มันถูกออกแบบมาให้ใช้กับเวทธาตุลมโดยเฉพาะนะฮะ อ่ะยังไม่หมดครับ มันยังมีความแข็งแกร่งซุกซ่อนอยู่ ทุกระดับการอัปเกรดของเจ้ามามารากันเนี่ยนะครับ จะเพิ่ม Max Hit Point 2% Max SP 2% Flee บวก 5 นะครับ และสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์ธาตุลมแรงขึ้น 3%นะครับทุกระดับการอัปเกรด มามารากันที่ผมมีเนี่ยเป็นบวก4นะครับ ผมยังไม่กล้าตีบวกสูงกว่านี้ครับ จริงๆมามารากันตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆ ราคาถูกมากเลยนะ ถูกแบบถูกโคตรๆแต่พอมี Ring of Pazuzu มาเท่านั้นแหละราคามันพุ่งเลยนะฮะ ผมก็เลยยังไม่กล้ามาเสี่ยงตีบวกขึ้นบวก7เดี๋ยวจะมีกิจกรรมตีบวกที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็คงจะเอา มามารากันเนี่ยมาเคาะเป็นบวก7นะฮะ แต่ทีนี้มามารากันผมเนี่ยยังบวก4อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้เป็น Max Hit Point บวก 8% Max SP บวก 8% Flee บวก 20 แล้วก็เวทธาตุลมโจมตีแรงขึ้น 12% ถ้าสมมติผมมีมามารากันที่บวก 10 มันก็จะได้ถึง Max Hit Point 20% Max SP 20% Flee บวก 50 แล้วก็เวทธาตุลมโจมตีแรงขึ้น 30% นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ สมมติถ้าผมมีปัญญาเคาะมามารากัน ถึงระดับบวก 10 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของ JRO ได้จริงๆนะครับ เมื่อมามารากันเนี่ยอัปเกรดถึงระดับบวก 10 ซึ่งเป็นสูงสุด ก็จะมีความสามารถ ใช้เวทมนต์ธาตุลมสร้างความแตกต่างการโจมตีด้วยเวทมนต์ธาตุลม เพิ่มขึ้นอีก 50%นะครับ เป็นตัวเลขที่เยอะมากนะ 50%รวมของเดิมที่ตรงนี้มีความสามารถตรงนี้ 30%ถ้าผมมีปัญญาขอขึ้นบวก 10 เท่ากับเวทธาตุลมผมจะแรงขึ้น 80%นะครับ แปลว่าทั้ง Valentine Spear ของผมเนี่ยก็จะหวังผลได้เลยนะครับ มันจะแรงโคตรๆ นอกจากนั้นถ้าผมมี Ring of Pazuzu สองข้างแล้วผมใส่คู่กับมามารากันเนี่ย Lord of Vermilion ของผมก็ จะยิงแรงได้ไม่แพ้คุณเยี่ยมคลิปที่แล้วเลยนะฮะก็คือมันจะแรงโคตรๆ จริงๆผมยังไม่ได้คำนวณนะแต่ มั่นใจว่ามันแรงมากแน่ๆนะฮะ และยังไม่หมดแค่นี้ครับ นอกจากแรงแล้วเนี่ย ผมยังยิงได้รัวๆอีกด้วยเมื่อกี้ที่เห็นนะว่าผมยิงรัวได้ขนาดไหนนะฮะ เนี่ย สังเกตว่าผมแทบไม่มี skill delay เลย เนี่ย คือผมไม่แทบไม่มี delay เลยเว้ย แล้วถ้าผมลดไล่เข้าไปอีกก็จะเป็นแบบเนี้ย อ๋อ มันลดไม่ได้เนาะ คือผมต้องมีค่า DEX กับ AGI ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ มันถึงจะลดไล่ได้ เรียก summon มามันไม่ช่วยแล้วเท่าไหร่ เพราะว่า Lord of Vermilion ใน JRO มันไม่มี fixed cast นะฮะ มันมีแต่ variable cast time แล้วก็ มี delay ซึ่ง delay อย่างที่เห็นผมแทบไม่มีเลย เห็นสังเกตป่ะผมยิง Lord of Vermilion มันแทบไม่มีหลอดดำขึ้นเลยนะฮะ เพราะว่าความสามารถของมามาลากันนะครับ เมื่อมามาลากันเนี้ยสวมใส่ร่วมกับ Enchant Runaway Magic นะครับ ก็จะทำให้ได้ INT บวก 40 และลด delay หลังใช้ skill ลง 40% นะฮะ นี่คือสุดยอดไม้ตายของมามาลากันละ ถามว่า Runaway Magic ผมอยู่กับไหน Runaway Magic ผมอยู่กับ Psychic Spear Lost ครับPsychic Spear Lost เป็นอาวุธของ ไอ้ patch Edda Biolab นะครับ ซึ่งใน JRO เนี่ยมันสามารถ Enchant Runaway Magic ได้ อย่างที่เห็นนะ ผม Enchant Runaway Magic อยู่เนาะ นี่คือความสามารถของ Runaway Magic นะ INT บวก200เนี่ยเป็นความสามารถของ Runaway Magic เขา ซึ่ง Runaway Magic ตรงนี้ก็จะไป combo กับ มามาลากันตรงนี้ที่ทำให้ได้INT บวก40 และลด delay หลังใช้ skill ลง 40% ครับ ถามว่าถ้าผมไม่ใช้ Psychic Spear แล้วผมใช้อย่างอื่นเนี่ย ผมจะหา Runaway Magic มาจากไหนได้อีกนะครับ ผมก็ต้องตอบว่าตัวมามาลากันเองก็สามารถ Enchant Runaway Magic ได้เช่นกันนะครับ แต่มีเงื่อนไขก็คือต้องเอาไปเคาะให้ถึงบวก9เสียก่อนนะครับ ซึ่งราคาของบวก9มามาลากันมันก็สูงมากอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงบวก10ครับบวก10นี่คือราคาแทบจะแพงกว่าการ์ดบอสหลายๆใบแล้วด้วยซ้ำนะผมเคยไปเช็คตลาดดูบวก10มามาลากัน ราคานี่คือแทบจะเคาะสร้างบ้านเลยทีเดียวนะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้ามามาลากันนะฮะก็ ทำนองนี้แหละนะฮะเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่ามา support กับ Ring of Pazuzu ได้อย่างดี แต่ผมไม่มี Ring of Pazuzu ไง <laughs> นั่นคือ สิ่งที่ผมเสียใจมากนะครับคือผมยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ทำของอาชีพ Wanderer ให้มันไปสุดทางกว่านี้อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่มีทุน ไว้ทำอาชีพอื่นนะ <laughs> ก็เลยไม่สามารถเอามาลองได้ส่วนตัวคุณเยี่ยมเองก็ตอนนี้แกก็ติดธุระด้วยนะฮะธุระที่ผม พูดถึงนี้อ่านว่า KRO นะ ก็เลยไม่ได้ไปขอยืม Ring of Pazuzu มาจากแกสักทีนะฮะ จริงๆถ้ามี Ring of Pazuzu สองข้างผมก็อยากจะมาลองเหมือนกัน Ring of Pazuzu สองข้างกับมามาลากันเนี่ย นะฮะ เมื่อมารวมกันแล้วมันจะเทพซ่าขนาดไหน นะครับ อ่ะรองเท้านี้จริงๆมันก็ไม่รู้จะให้ลองอะไรเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทดสอบเนาะตอนนี้ผมอยู่ใน map เคหาดวาลมุดนะครับหรือ map ของ episode 17.2 เนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันก็ราวๆนี้เอง <laughs> นะฮะตัวเบต้าหุ่นเบต้าไม่ใช่บอสนะเพราะฉะนั้นถึงติด ความสามารถไอ้นี่ เวทมนต์ตีบอสแรงขึ้น 15% ก็ไม่ทำงานแล้วก็ถึงแม้จะติด ปลดปล่อยสารธรรม Release of Truth เมื่อกี้นี้มันก็ไม่ทำให้ผมใช้เวทตีแรงขึ้นแต่อย่างใดนะฮะ สังเกตปะ Volatile Spear ที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะ คือมันโจมตีเป็นความกว้าง9x 9ช่องไปแล้วนะครับมันก็เลยแบบ ดูดีขึ้นนะ มีความ cool ขึ้น นะฮะจริงๆแล้ว Sorcerer ตัวนี้ผมเอามาเล่นสาย Diamond Dust ไม่ได้จะเอามาเล่นสาย Volatile Spear แต่อย่างใดคือ มาบาลากันที่ผมเอามาใส่เนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาแบบ boost ให้เวทลมนะผมเอามาแค่ ใช้ความสามารถตรงนี้คู่กับ Runaway Magic แล้วได้ INT บวก40 แล้วก็ลด delay 40% เท่านั้นเอง นะฮะแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะเคาะมาบาลากันนี้ถึงบวก9หรือบวก10แล้วก็ทำเป็นสาย Lord of Vermilion กับ Volatile Spear แบบเต็มตัวเลยนะครับเพื่อ ลองเล่นสายเวทลมซึ่งเป็นสายอินดี้ดู <laughs> นะสายเวท Volatile Spear จริงๆคือสายอินดี้นะคือ ใน JRO ส่วนเขาจะเล่นสาย Psychic Wave นะฮะไม่ก็สายเป็น Diamond Dust ผสม Earth Glaive นะฮะ สองสายนี้ว่าไอ้ Diamond Dust กับ Earth Glaive สองสายอย่างตัวนี้ผมก็บิวมาเป็นสาย Diamond Dust นะ อ่ะนั่น NPC นี่หว่า อย่างตัวนี้ผมก็บิวเป็นสาย Diamond Dust นะฮะก็อย่างที่บอกคือผมเอามามาละกันมาแค่เอาผลลัพธ์ของค่า INT บวก40แล้วก็ลด delay เพื่อทำให้ยิง Diamond Dust ได้รัวๆเฉยๆนะครับส่วนเรื่อง cooldown ของ Diamond Dust ผมก็ตัดไปหมดแล้วด้วยความสามารถของเจ้า King of Spirit Circuit กับ Spirit King Ring สองข้าง ถ้าเป็นคนเล่น IRO ก็จะคุ้นเคยดีนะฮะกับ combo นี้นะฮะก็จะราวๆนี้นะฮะ อ่ะ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับเจ้ามามาละกัน รองเท้าสายฟ้าที่ทำให้ใช้ skill Lord of Vermilion Level 5 ได้นะครับแล้วก็ combo กับ Ring of Pazuzu ที่ทำให้ Lord of Vermilion ของเราเนี่ยแรงโคตรๆนะฮะแม้ผมจะไม่ให้ลองก็ตามก็ต้องขออภัยมาจริงๆนะแต่คือแบบ feeling แบบอยากนำเสนอนะฮะ อยากให้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อยากให้เห็นเฉยๆว่ามันเป็นยังไงก็ feeling ก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าเราไล่ Lord of Vermilion รัวๆได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ <laughs> นะฮะ อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาต จบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทดสอบยังไงกับเจ้ามามาละกันนะฮะยังไม่มี ไอ้นี้ยังไม่มี Ring of Pazuzu แล้ว Lord of Vermilion เวลาที่ไม่มี Ring of Pazuzu แล้วเป็นเลเวล5ด้วยนะครับอย่างที่ผมใช้ให้ดูแต่แกคือมัน damage มันน่ารักมาก <laughs> มันน่ารักเกินไปนะฮะยังไม่สามารถเอามาทดลองหรืออะไรได้นะครับแต่ก็ อยากจะนำเสนอนะฮะอยากให้รู้จริงๆว่ามันมีไอเทมชิ้นนี้ด้วยที่มันค่อนข้างแรงพอสมควรทางในแง่ของความสามารถและราคาของมันนะ อ่ะโอเคครับผม ตอนนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมพบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
君の存在は僕にとってかけがえのない特別なもの。 You and take なマインド Keep and give に変えるくらいにひとときも。